สวัสดีค่ะ อูดูที่ค่ะ แต่เนี่ยไม่ใช่พี่อูนะคะ มีนเองค่ะที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เชิญเลยจ้า สวัสดีเพื่อนบ้านเอาใช่
อันนี้เจ้าบ้านเหรออ๋อโอเคโอเค
สวัสดีจ้าเชิญจ้า
ขออนุญาตนะฮะ
แล้ววันนี้ค่ะสถานที่ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะว่ามีนไม่ได้มารีวิวที่ดินแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าวันนี้มีนจะมาแนะนำข้อมูลดีๆ ให้กับ FC รายการอูดูที่ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะมินก็จะมาพูดคุยเป็นเรื่องของสีผังเมือง สิ่งนี้นะคะถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆ หากคุณนะคะกำลังตัดสินใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อการลงทุนเปิดกิจการหรือว่าอยู่อาศัยเอง จะต้องรู้ว่าอสังหาที่เราสนใจนั้นตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่สีผังเมืองใด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการประเมินราคา แล้วก็ใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้นได้อย่างเต็มที่ค่ะ เนื่องจากพื้นที่แต่ละสีค่ะ ก็จะมีกฎหมายจำกัดการก่อสร้างระบุไว้อย่างชัดเจน แต่ก่อนอื่นนะคะ มีนจะขอสรุปง่ายๆให้ฟังกันก่อนนะคะ ว่าผังเมืองเนี่ยก็คือการออกแบบโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อกำหนดความเป็นอยู่ของคนในเมืองว่าอะไรจะอยู่ตรงไหน และที่สำคัญเมืองที่มีการออกแบบผังเมืองที่ดี บ้านเมืองก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราควรสนใจที่สุดนะคะ นั่นก็คือสีผังเมืองที่กำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน และในวันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะจงในพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลโดยมีการแบ่งประเภทที่ดินไว้ ตามลักษณะการใช้งานออกเป็นหลายประเภทด้วยกัน ที่เราควรรู้ไว้หลักๆ นั่นก็คือเขตพื้นที่ประเภทที่อยู่อาศัยจะมีหลักๆคือ3สี นั่นก็คือสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาล ที่แบ่งโซนออกเป็น3สี ก็เพราะว่าหากสียิ่งเข้มขึ้น ก็แปลว่ามีปริมาณการอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ และก็มีรหัสกำกับด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวยอ มีตั้งแต่ย1ถึงย10ด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันที่เฉดสีอ่อนก่อนนะคะ นั่นก็คือสีเหลือง ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของการอยู่อาศัยน้อยส่วนใหญ่ก็จะตั้งในทำเลแถบชานเมือง กำกับด้วยรหัสย1ถึงย4ค่ะ เป้าประสงค์นะคะ ก็คือต้องการให้มีสภาพแวดล้อมในการอยู่อาศัยที่ดี จึงมีการกำหนดรูปแบบอาคารที่อยู่อาศัยที่เกี่ยวข้อง โดยที่ดินย1ค่ะ สร้างได้เฉพาะบ้านเดี่ยว ในขณะที่ที่ดินย2สร้างทาวน์เฮาส์ได้ ส่วนที่ดินย3เป็นต้นไปสามารถสร้างอาคารชุดขนาดเล็กและก็กลางได้ ด้านที่ดินย4ค่ะ เน้นไปในทางให้ความสำคัญพื้นที่ชานเมืองที่อยู่ในเขตให้บริการของขนส่งระบบมวลชนด้วย ต่อมาสีเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็คือสีส้ม อันนี้ความหนาแน่นของการอยู่อาศัยก็จะออกไปในทางลักษณะของปานกลาง รหัสกำกับนะคะก็ตั้งแต่ย5ถึงย7สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกรูปแบบค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอาคารชุดที่มีเนื้อที่เกิน 10,000 ตารางเมตร จะต้องตั้งอยู่ริมถนนด้วยนะคะ ที่มีเขตทางไม่น้อยกว่า 30 เมตร หรืออยู่ในระยะ 500 เมตร จากรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนค่ะ และสีสุดท้ายของผังเมืองที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยนั่นก็คือสีน้ำตาลค่ะ ความหนาแน่นของการอยู่อาศัยมากที่สุด แน่นอนค่ะว่านี่คือพื้นที่ในบริเวณเมืองชั้นใน รหัสกำกับก็คือย8ถึงย10สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกรูปแบบ เนื่องจากที่ดินเนี่ยนะคะ มันมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง โครงการที่อยู่อาศัยแนวตั้งต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นกันบ่อยๆเลยว่ามักจะผุดอยู่ใจกลางเมืองทั้งคอนโดเรสซิเดนต์เลยค่ะ ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะก็คือผังสีเมืองของที่ดินที่อยู่อาศัย ต่อมาค่ะ หากว่าใครนะคะกำลังมองหาที่ดินเพื่อการพาณิชย์ ก็จะต้องมองหาพื้นที่ที่เป็นผังเมืองสีแดงนะคะ เพราะว่าสีแดงค่ะ เป็นตัวแทนพื้นที่ที่มีจุดประสงค์หลักเพื่อการพาณิชยกรรม ค้าขาย การท่องเที่ยว เน้นการพัฒนาที่ดิน เพื่อเป็นศูนย์พาณิชยกรรมของชุมชน ในการกระจายกิจกรรมการค้า ที่อำนวยความสะดวกการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน ส่วนรหัสกำกับนะคะ ก็มีตั้งแต่พ.1 ถึงพ.5 แตกต่างกันไปตามลักษณะของทำเลที่ตั้งค่ะและหากคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่กำลังมองหาที่ดิน เพื่อขยายหรือสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าโกดัง คุณควรมองหาพื้นที่สีม่วง นี่คือโซนที่เราสามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าโกดังได้ ทุกกรณีโดยไม่มีข้อแม้นะคะ เหมาะสำหรับภาคธุรกิจเป็นที่สุดเลยค่ะกรณีใช้ประโยชน์อื่นในพื้นที่ต้องไม่เกิน 20% ของประเภทที่ดินนี้นะคะ มีรหัสก็คืออ1ถึงอ3โดยรหัสที่ดินอ1เหมาะสำหรับการประกอบกิจการที่ไม่มีมลพิษอ2เน้นอุตสาหกรรมการผลิต ส่วนอ3กำหนดให้เป็นสีมะปรางหรือสีม่วงอ่อนใช้สำหรับเป็นพื้นที่คลังสินค้าสำหรับการขนส่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เราเดินทางมาถึงผังเมืองสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราควรจะรู้นั่นก็คือผังเมืองสีเขียว แบ่งออกเป็นอีก2ประเภทนะคะ เริ่มต้นจากประเภทแรกก็คือเขตสีขาวที่มีกรอบและเส้นทแยงที่เป็นสีเขียว นี่ก็คือเขตพื้นที่ก1ถึงก3ค่ะ เป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม การใช้ประโยชน์ส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่นี้จะใช้เพื่อการเกษตรกรรมหรือที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญทุกคนรู้ไหมคะว่าพื้นที่ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีมากที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะอันเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เป็นสีขาวและมีกรอบเป็นเส้นทแยงสีเขียวอันนั้นคือรหัสก.1 ถึงก.3 แต่อันเนี้ยนะคะที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่ขึ้นอยู่นี่นะคะจะมีรหัสตั้งแต่ก.4 แล้วก็ก.5 อันนี้มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจการเกษตรให้ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรกรรมได้สามารถแบ่งแยกที่ดินได้100ตารางวาตามกฎหมายการจัดสรรที่ดินประเภทนี้เพื่อสนับสนุนที่อยู่อาศัยและการสาธารณูปโภคเป็นหลักอีกด้วยแต่จะไม่สนับสนุนในเรื่องของการทำโรงงานเชื้อเพลิงและโรงงานน้ำมันนะคะและทั้งหมดที่พูดมานะคะก็เป็นผังสีเมืองที่เราควรรู้เอาไว้ค่ะเวลาที่เราจะเลือกซื้ออสังหาที่ดินจะได้ซื้อได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานแต่ก็ยังมีสีผังเมืองอื่นๆนะคะอีกเยอะแยะมากมายหลายสีอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่เหมาะสมที่จะมาทำเป็นที่อยู่อาศัยร้านค้าการเกษตรแต่ว่าถ้าเรารู้ไว้นะคะก็จะไม่เสียหายไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเป็นเขตพื้นที่ประเภทอนุรักษ์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมไทยต่อมาเป็นสีน้ำเงินเป็นเขตพื้นที่ประเภทสถาบันราชการการสาธารณูปโภคและก็การสาธารณูปการด้วยนะคะและนี่ก็คือเรื่องของผังเมืองทั้งหมดค่ะที่วันนี้มินได้มาพูดคุยให้กับทุกท่านได้รู้กันว่าสีไหนใช้งานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะทุกคนสังเกตได้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่ามินจะพูดว่าเรื่องผังสีเมืองเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าไม่ว่าบุคคลทั่วไปที่ต้องการมีที่ดินเป็นของตัวเองจนไปถึงนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าถ้าหากคุณนะคะซื้อที่ดินไปแล้วเราใช้ที่ดินเนี่ยผิดประเภทก็จะทำให้คุณใช้ประโยชน์จากที่ดินของคุณได้อย่างไม่เต็มที่และที่สำคัญค่ะอาจจะส่งผลกระทบมาทีหลังก็ได้ยกตัวอย่างนะคะมีโรงงานหนึ่งย่านบางนาที่เกิดเหตุไฟไหม้ออกข่าวดังมากๆคุณรู้ไหมคะว่ามีการตั้งข้อสงสัยจากนักวิชาการว่าที่ตั้งของโรงงานดังกล่าวเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงซึ่งพื้นที่สีแดงในผังเมืองของสมุทรปราการหรือว่าในเขตปริมณฑลเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับอาคารพาณิชย์และแหล่งชุมชนทั้งที่โรงงานขนาดใหญ่แบบนี้นะคะควรจะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีม่วงเพราะว่ามีข้อกำหนดชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าหากคุณนั้นจะสร้างโรงงานหรือว่าโกดังก็ควรจะสร้างอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นสีม่วงค่ะและวันนี้นะคะนอกจากที่มีนเนี่ยจะมาแนะนำเรื่องของผังสีเมืองแล้ว มีนยังมีวิธีการดูผังสีเมืองที่ดินของตนเอง หรือสำหรับคนที่คิดว่ากำลังจะซื้อที่ดินด้วย ว่าพื้นที่ที่เราจะซื้อหรือพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในผังสีเมืองใด เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะโอเคค่ะ และนี่คือเว็บไซต์นะคะ ที่เราจะมาแนะนำทุกคน เผื่อว่าใครสนใจอยากจะเช็คสีผังเมืองว่าที่ดินตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน บริเวณไหน เป็นสีอะไรใช้งานยังไงก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลย คราวนี้เรามาตรงนี้ค่ะ เลือกชั้นข้อมูล ให้เราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแสดงเยอะมากเลยว่าเราอยากเห็นอะไรเป็นอะไรยังไง เลือกได้ตามใจชอบ แต่วันนี้ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ ผังเมืองประเทศไทย คลิกเข้าไปเลย เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สีเขียว เมื่อเราลองซูมเข้าไปเราก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นนะว่าเป็นสีอะไรนู่นนี่ยังไง คราวนี้ต่อมาค่ะ เรามาดูตรงนี้คำว่าใส่ชื่อสถานที่หรือว่าชื่อถนน อันนี้ให้เราใส่พิกัดหรือว่าเลขที่โฉนดของเราเข้าไปนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าของเราอยู่อะไรตรงไหนยังไง โอเควันนี้ก็มีตัวอย่างนะคะ ที่มินเอามาขอเป็นตัวนี้ไปเลยละกันง่ายดี คลิกเข้าไป เมื่อเราใส่ข้อมูลไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะว่าสีผังเมืองเนี่ยคืออยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราสามารถใส่พิกัดตรงนี้ได้ มันก็จะเจาะจงมากขึ้น หรือว่าถ้าคนเห็นสีแล้วรู้สึกว่าเอ้ย ตรงไหนอะไรยังไง สีไหนหมายถึงอะไร ทุกคนสามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะคะคำว่าคำอธิบายเห็นไหมคะเขาก็จะบอกว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นประเภทอะไรตามนี้ได้เลย และนี่ก็คือวิธีนะคะในการเช็คผังสีเมืองของตนเองนะคะ ว่าที่เราอยู่ที่ไหนประเภทอะไร ถ้าทุกคนนะคะสนใจก็สามารถลองทำตามมีนได้เช่นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามอูดูที่ ถ้าหากวันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะคะ มีนก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถบอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ประเภทใดก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มีนก็จะนำความรู้เนี่ยมาบอกกับเพื่อนๆกัน และคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของอูดูที่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ